รักลงตัว อดีตเกิร์ลกรุ๊ปสาวควงสามีจดทะเบียนสมรสพร้อมลูกในท้อง ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนเล็กสำหรับอดีตนักร้องสาวแนนนี่ GirlyBerry และแฟนหนุ่มได้ขอแต่งงานหลังจากที่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลากว่า 4 ปี และล่าสุดในอินสตาแกรมของแนนนี่ เธอได้โพสต์อีกหนึ่งข่าวดีเมื่อควงว่าที่สามีไปจดทะเบียนสมรส โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Officially Mr. and Mrs. Sandaratiti แต่งมาจะปีเพิ่งมีโอกาสไปจดค่ะ เดือนหน้าลูกจะคลอดละพร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยเลยนะคะ เป็นพัสนันสุนทรธิติค่ะ แจ้งไว้เพื่อทราบนะคะ หลังจากนั้นมีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย ทีมงาน SBB Daily ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ